สารเคมีตัวเดียวกัน แต่ทำไมตัวหนึ่งทำให้คุณตื่นจนใจสั่นเหมือนเครื่องยนต์ที่ถูกเร่งรอบจัด ในขณะที่อีกตัวกลับทำให้ตื่นแบบนิ่ง ลึก สงบ และมีสมาธิจดจ่อได้ทั้งวัน นี่คือปริศนาที่น่าทึ่งครับ เพราะไม่ว่าคุณจะดื่มเอสเปรสโซ่ช็อตเข้มๆ หรือมัทฉะเกรดพิธีการ สิ่งที่ปลุกคุณตื่นคือโมเลกุลหน้าตาเหมือนกันเป๊ะที่ชื่อว่าคาเฟอีน แต่สิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันราวฟ้ากับเหว ไม่ใช่ตัวสาร แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่พามันเข้าไปในร่างกายคุณ ซีรีส์นี้ผมจะพาคุณย่อส่วนลงไปดูเส้นทางเดินรถภายในร่างกายกันครับ ไปดูให้เห็นกับตาว่าทำไมร่างกายถึงปฏิบัติกับกาแฟและมัทฉะด้วยมาตรฐานที่ต่างกันคนละขั้ว ตั้งแต่ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่กระเพาะอาหาร ไปจนถึงหอควบคุมการบินในสมอง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก่อนที่คุณจะกลืนมาลงคอด้วยซ้ำ เพราะความลับแรกซ่อนอยู่ในสิ่งที่ตาเปล่ามองเห็นได้ทันทีที่ชงเสร็จ ลองวางแก้วสองใบไว้ตรงหน้าดูนะครับ ซ้ายคือกาแฟดริปสีดำ ขวาคือมัทฉะสีเขียวข้น ถ้าเราลองเอาไฟฉายส่องเข้าไปใกล้ๆ คุณจะเห็นความลับทางฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่ ในแก้วกาแฟ แสงจะทะลุผ่านไปได้ เพราะมันคือสารละลายที่สมบูรณ์ แต่ในแก้วมัทฉะ แสงจะถูกบล็อก เพราะมันเต็มไปด้วยอนุภาคเล็กๆ นับล้านลอยฟุ้งอยู่ ความต่างระดับนาโนนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่กำหนดชะตาชีวิตของคาเฟอีนในร่างกาย เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุด ลองจินตนาการว่าโมเลกุลคาเฟอีนคือนักเดินทาง ในโลกของกาแฟ เราใช้วิธีสกัดเอาแต่น้ำแล้วทิ้งกาก สิ่งที่อยู่ในแก้วจึงเหมือนนักวิ่งสปรินเตอร์ ตัวเปล่าใส่แค่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้นไม่มีสัมภาระรุงรัง พร้อมพุ่งตัวออกไปข้างหน้าทันที แต่ในโลกของมัทฉะมันคนละเรื่องเลยครับ มัทฉะคือการเอาใบชาทั้งใบมาบดด้วยโมหินจนเป็นผงแป้ง แล้วเราก็กินมันเข้าไปทั้งหมดโดยไม่ทิ้งกาก คาเฟอีนในแก้วมัทฉะจึงไม่ใช่คนตัวเปล่า แต่เขาคือนักเดินทางที่แบกเป้ใบยักษ์มาด้วย ในเป้ใบนั้นอัดแน่นไปด้วยเส้นใยไฟเบอร์ คลอโรฟิลล์และแทนนิน แม้หัวใจจะเป็นคาเฟอีนเหมือนกัน เลือดสูบฉีดเท่ากัน แต่นักวิ่งตัวเปล่ากับนักเดินทางที่แบกของหนัก ยี่สิบ กิโล ไม่มีทางออกตัวได้เร็วเท่ากันแน่นอน นี่คือความจริงข้อแรกที่คุณต้องรู้ เมื่อดื่มกาแฟ คุณดื่มวิญญาณที่ถูกดึงออกมาจากเมล็ด แต่เมื่อดื่มมัทฉะ คุณกำลังกินร่างกายของพืชเข้าไปทั้งต้น ความต่างทางกายภาพนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองในกระเพาะอาหารจะปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไร นักวิ่งตัวเปล่าอาจจะวิ่งฝ่าด่านไปได้ง่ายๆ แต่คนแบกเป้ใบใหญ่อาจต้องเสียเวลารื้อกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นอยู่นาน เจ้าหน้าที่ด่านตรวจที่ว่านี้จะคัดกรองเข้มงวดแค่ไหน ย่อส่วนลงไปที่กระเพาะอาหารพร้อมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราย่อส่วนลงมาอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือกระเพาะอาหารของคุณแล้ว ภาพที่เห็นตรงหน้าคือความวุ่นวายของการจราจร ทางซ้ายคือช่องทางเดินรถของกาแฟ จำนักวิ่งสปรินเตอร์ตัวเปล่าของเราได้ไหมครับ เนื่องจากเขาไม่มีสัมภาระ ไม่มีไฟเบอร์ห่อหุ้ม ทันทีที่หลุดเข้ามาในกระเพาะอาหาร เขาก็เจอเข้ากับทางด่วนพิเศษทันที นึกภาพทางด่วนตอนตีสามที่รถโล่งสนิท ไม่มีด่านกั้น ไม่มีไฟแดง โมเลกุลคาเฟอีนจากกาแฟ สามารถซึมผ่านผนังกระเพาะเข้าสู่กระแสเลือดได้รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ หรือที่เรียกว่า rapid absorption ผลก็คือภายในเวลาแค่ สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาที รถทุกคันก็ไปอัดแน่นอยู่บนถนนเส้นเลือดใหญ่พร้อมกันหมด นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้กาแฟทำให้คุณรู้สึกดีดขึ้นมาทันทีเหมือนสับสวิตช์ แต่พอมองมาทางขวา ช่องทางเดินรถของมัทฉะ เป้ใบยักษ์ที่อัดแน่นไปด้วยเส้นใยไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระ ตอนนี้มันทำหน้าที่เหมือนสมอเรือครับ ในทางเคมี สารพวกนี้มันชอบไปเกาะเกี่ยว กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคาเฟอีนทำให้โมเลกุลใหญ่ขึ้นและเกาะตัวกันแน่น จากนักวิ่งตัวเพรียวๆ กลายเป็นกลุ่มก้อนที่อุ่ยอ้าย เจ้าหน้าที่ในกระเพาะอาหารหรือน้ำย่อยของคุณ เลยต้องทำงานหนัก ต้องมานั่งแกะเป้ แยกสารต่างๆ ออกจากคาเฟอีน กระบวนการนี้เปลี่ยนทางด่วนให้เป็นเส้นทางคดเคี้ยวบนภูเขา คาเฟอีนในมัทฉะไม่สามารถวิ่งกรูเข้าไปในกระแสเลือดได้พร้อมกันได้ มันเหมือนรถที่ติดอยู่หน้าด่านเก็บเงิน ที่ไม้กั้นเปิดให้รถผ่านไปได้ทีละคัน ทีละคัน อย่างเป็นระเบียบ กว่ารถคันสุดท้ายจะผ่านด่านไปได้ อาจใช้เวลาต่อเนื่องยาวนานถึง สี่ถึงหก ชั่วโมง นี่คือคำตอบว่าทำไมมัทฉะ ถึงไม่ทำให้คุณรู้สึกวูบวาบหรือใจสั่น เพราะร่างกายไม่ต้องรับมือกับสึนามิคาเฟอีนที่ซัดตูมเดียวจบ แต่เป็นการรับมือกับสายน้ำไหลเอื่อยๆ ที่เติมพลังงานให้ตลอดทั้งบ่าย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้ เพราะเมื่อรถหลุดเข้าไปในกระแสเลือดได้แล้ว เป้าหมายมีที่เดียว นั่นคือศูนย์บัญชาการสูงสุดบนชั้นดาดฟ้าของร่างกาย ที่นั่นมีเกมเก้าอี้ดนตรีที่เดิมพันด้วยความตื่นรออยู่ เตรียมตัวขึ้นลิฟต์ไปที่สมองพร้อมกันครับ ประตูลิฟต์เปิดออก ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บัญชาการสูงสุดหรือสมองของคุณครับ ที่นี่คือปลายทางสุดท้ายของนักเดินทางคาเฟอีนทุกคน ในสมองของเรามีเจ้าถิ่นชื่อว่าอะดีโนซีนทำหน้าที่เหมือนนาฬิกาบอกเวลานอน ยิ่งคุณใช้สมองทำงานหนักเท่าไหร่ เจ้าอะดีโนซีนก็จะยิ่งถูกสร้างออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมันลอยไปจับกับเก้าอี้ดนตรี หรือตัวรับสัญญาณในสมอง ไฟในห้องทำงานก็จะเริ่มหรี่ลง คุณจะเริ่มง่วงและอยากหลับในที่สุด แต่นี่แหละคือจังหวะที่คาเฟอีนพระเอกของเราเข้ามามีบทบาท เพราะโมเลกุลคาเฟอีนมีหน้าตาเหมือนกับอะดีโนซีนเป๊ะเลยครับ มันเลยทำเนียนเข้าไปแย่งนั่งเก้าอี้ดนตรีตัดหน้าความง่วง พอมันนั่งทับไว้อะดีโนซีนตัวจริงก็นั่งไม่ได้ สัญญาณง่วงก็ถูกตัด สมองคุณเลยตื่น กลไกนี้เหมือนกันทั้งคู่ แต่สิ่งที่ต่างกันคือจังหวะการเข้าแย่งเก้าอี้ ลองนึกภาพตามนะครับ ฝั่งกาแฟ เนื่องจากรถมาถึงพร้อมกันเป็นขบวนใหญ่ คาเฟอีนจะกรูเข้าไปแย่งเก้าอี้แทบทุกตัวในห้องพร้อมกันภายในเสี้ยววินาที ผลลัพธ์คือปรากฏการณ์ The Switch หรือการสับสวิตช์ไฟ จากห้องที่สลัวสลัวๆจู่ๆไฟสปอตไลท์ก็สว่างจ้าขึ้นมาทันที พรึบ สมองของคุณตกใจครับ คิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้หรือเปล่า เลยสั่งการให้ปล่อยอะดรีนาลีนออกมาช่วยกู้ภัย หัวใจคุณเลยเต้นแรง มือสั่น เหงื่อออก นี่แหละคือที่มาของอาการดีด แต่ฝั่งมัทฉะเป็นหนังคนละม้วน เนื่องจากรถผ่านด่านตรวจมาทีละคัน คาเฟอีนเลยค่อยๆ เดินเข้าห้องมาทีละคนสองคน พวกเขาเข้าไปนั่งเก้าอี้ทีละตัว แบบเนียนๆ สมองของคุณแทบไม่รู้ตัวเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง มันเหมือนคุณค่อยๆ หมุนปุ่มหรี่ไฟให้ห้องสว่างขึ้นทีละนิด จากสลัวเป็นสว่างพอดีและสว่างเต็มที่ โดยที่สมองไม่ได้ตื่นตระหนก ไม่มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน และไม่มีอะดรีนาลีนถูกฉีดออกมาพร่ำเพรื่อ คุณเลยได้ความตื่นตัวที่นิ่งและเสถียรกว่า แต่ความลับของมัทฉะไม่ได้มีแค่นั้นครับ เพราะในขบวนนักเดินป่ากลุ่มนี้ยังมีสมาชิกพิเศษอีกคนหนึ่งที่ติดรถมาด้วย เขาไม่ใช่คาเฟอีน ไม่ได้มาแย่งเก้าอี้ใคร แต่เขามาเพื่อปรับอุณหภูมิในห้องบัญชาการให้เย็นลง เขาคือใคร ไปทำความรู้จักกับผู้ช่วยนักบินคนนี้ในบทต่อไปครับ เอาละครับ กลับมาที่ห้องนักบินในสมองกันต่อ หลังจากคาเฟอีนเข้ายึดเก้าอี้ดนตรีและปลุกสมองให้ตื่นเต็มตาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คือจุดตัดสินที่ทำให้ความรู้สึกของการดื่มกาแฟกับมัทฉะต่างกันราวฟ้ากับเหว ลองนึกภาพว่าสมองที่ตื่นตัวคือเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่กำลังทะยานขึ้นฟ้าด้วยความเร็วสูง ในห้องนักบินของกาแฟมีคาเฟอีนนั่งบังคับเครื่องอยู่แค่คนเดียว เขาคือศิลปินเดี่ยว The Soloist เมื่อเขาเหยียบคันเร่ง เครื่องยนต์จะคำรามกึกก้อง สมองของคุณจะเข้าสู่โหมดเบต้าหรือ Beta Waves นี่คือคลื่นสมองแห่งการต่อสู้ มันเร็ว มันแรง และมันตื่นตัวสุดขีด เหมาะมากสำหรับการรบระยะประชิด หรือวันที่งานเดือดพล่านต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเดียวนี้ แต่ข้อเสียของการบินเดี่ยวด้วยความเร็วขนาดนี้คือ นักบินมีความเครียดสูง มือต้องนิ่ง ตาต้องไว ถ้ามีลมพายุพัดมาแค่นิดเดียว เครื่องก็พร้อมจะสั่นสะเทือน หรือเสียการทรงตัวได้ง่าย ๆ นี่คือเหตุผลที่คอกาแฟหลายคนมักเจออาการมือสั่น หรือใจหวิวเมื่อเจอเรื่องตื่นเต้น แต่พอย้ายมาดูห้องนักบินของมัทฉะ ภาพเปลี่ยนไปเลยครับ เครื่องบินยังคงเป็น เอฟ สิบหก ลำเดิม ความเร็วในการบินยังสูงเหมือนเดิม คาเฟอีนยังคงเป็นคนเหยียบคันเร่ง แต่ที่เก้าอี้ข้างๆ ไม่ได้ว่างเปล่า มีชายหนุ่มสุขุมคนหนึ่ง นั่งกอดอกมองมาตรวัดอยู่อย่างใจเย็น เขาคือ L-Theanine สารสำคัญที่ติดมากับเป้สัมภาระที่เราคุยกันในบทแรก หน้าที่ของเขาคือนักบินผู้ช่วยหรือ Co-Pilot เขาไม่ได้มาเพื่อแย่งขับ และไม่ได้มาเพื่อเหยียบเบรกให้เครื่องช้าลง แต่เขามาเพื่อคุมสมดุล ในขณะที่คาเฟอีนกำลังดันคันเร่งให้สมองตื่นตัว L-Theanine จะคอยปรับหางเสือเพื่อตัดแรงสั่นสะเทือนออก เขาจะเปลี่ยนคลื่นสมองจากการพุ่งพล่านแบบเบต้าให้กลายเป็นคลื่นที่เรียบเนียนแบบอัลฟา คลื่นอัลฟาคือคลื่นความถี่เดียวกับตอนที่คุณนั่งสมาธิ หรือตอนกำลังจดจ่อกับงานศิลปะจนลืมเวลา ผลลัพธ์ที่ได้คือภาวะที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า alert calm หรือตื่นแต่สงบ เครื่องบินของคุณยังคงบินเร็วปรูดปราด แต่ในห้องโดยสารกลับเงียบกริบ นิ่มนวล และโฟกัสไปที่เป้าหมายข้างหน้าได้อย่างแม่นยำ ไม่มีอาการสั่น ไม่มีความกระวนกระวาย นี่คือเวทมนต์ของการทำงานเป็นทีมระหว่างตัวเร่งและตัวคุมที่หาไม่ได้ในกาแฟ แล้วในชีวิตจริงของคุณล่ะครับ สถานการณ์ไหนควรเรียกใช้นักบินเดี่ยว และสถานการณ์ไหนควรเรียกหาทีมเวิร์ก บทสุดท้ายผมจะพาไปดูคู่มือการใช้งานจริง เพื่อให้คุณกดปุ่มเลือกโหมดได้ถูกจังหวะครับ การเดินทางของเรามาถึงบทสรุปแล้วครับ จากผงสีดำและสีเขียวในแก้ว เราได้เห็นการผจญภัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กาแฟคือนักวิ่งสปรินเตอร์ที่พุ่งทะยานผ่านทางด่วน ไปสับสวิตช์ไฟในสมองให้สว่างจ้าทันที ส่วนมัทฉะคือนักเดินทางที่ค่อยๆ ลัดเลาะผ่านเส้นทางธรรมชาติ ไปหมุนปุ่มหรี่ไฟและปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นลง คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ แล้วตกลงแก้วไหนดีกว่ากัน คำตอบคือ ไม่มีใครดีกว่าใครครับ เพราะร่างกายของเราเปรียบเสมือนรถยนต์คันหนึ่งที่ต้องวิ่งผ่านสภาพถนนที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวัน กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องดื่มครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณกำลังจะขับรถไปไหน ถ้าสถานการณ์ตรงหน้าคือทางชันที่ต้องเร่งแซง เช่น ตื่นมาแล้วรู้สึกสมองไม่ทำงานเลย แต่ต้องรีบเคลียร์อีเมลกองโตให้เสร็จในหนึ่งชั่วโมง หรือต้องใช้แรงกายอย่างหนัก สถานการณ์แบบนี้กดปุ่ม Turbo Boost ของกาแฟเลยครับ มันคือเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อระเบิดพลังงานในระยะสั้น ช่วยกระชากคุณขึ้นจากหลุมความง่วงได้ดีที่สุด แต่ถ้าเส้นทางข้างหน้าคือทางไกลที่ต้องวิ่งยาวๆ เช่น ต้องนั่งเขียนงานวิจัย สาม ชั่วโมง อ่านหนังสือสอบ หรือประชุมวางแผนงานที่ต้องใช้ความสุขุม การกดปุ่มเทอร์โบอาจทำให้เครื่องร้อนและล้าก่อนจะถึงเส้นชัย สถานการณ์นี้ให้กดปุ่ม Cruise Control ของมัทฉะครับ ให้คาเฟอีนและ L-Theanine ทำงานเป็นทีมเพื่อรักษาระดับความเร็วให้คงที่ คุณจะไม่เหนื่อยฟรี และสมองจะจดจ่ออยู่กับถนนได้จนจบเส้นทาง สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ อย่าลืมดูเกจวัดน้ำมันของตัวเองด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือมัทฉะ มันคือการยืมพลังงานจากอนาคตมาใช้ ถ้าคุณเติมเทอร์โบบ่อยเกินไปโดยไม่พักเครื่อง เครื่องยนต์ก็พังได้ หรือถ้าใช้ Cruise Control ตลอดเวลาโดยไม่เร่งเครื่องเลย ชีวิตอาจจะขาดสีสัน การรู้จักเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงาน คือศิลปะของการใช้ชีวิตครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการย่อส่วนลงไปดูการทำงานของร่างกายในซีรีส์นี้ หวังว่าครั้งต่อไปที่คุณยกแก้วกาแฟหรือถ้วยมัทฉะขึ้นมาจิบ รสชาติของมันจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะคุณไม่ได้ดื่มแค่น้ำสีดำหรือสีเขียวอีกต่อไปแล้ว แต่คุณกำลังดื่มความเข้าใจในกลไกของร่างกายตัวเอง โลกใบนี้ยังมีกลไกเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันอีกเยอะมากครับ ที่รอให้เราไปไขปริศนา ถ้าคุณอยากรู้เบื้องหลังของอะไร ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ หรือปรากฏการณ์แปลกๆ รอบตัว คอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปค้นคว้ามาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกครับ เพราะความรู้ที่สนุกที่สุด คือความรู้ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องใกล้ตัว สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ